สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเตรียมจะส่งพ่วงไม่ดั้มเพลากระบะนะครับ เป็นของลูกค้าทางบ้านโนนเจียมนะครับ ทางอำเภอนายูงนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นไม่ดั้มเพลากระบะนะครับ ขนาดนะครับ ความกว้างนะครับ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวนะครับ จากกระบะถึงกระบะไม่รวมคอนะครับ สามเมตรนะครับ คอกสูงที่หนึ่งเมตรนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีบันไดสองข้างนะครับ มีหมวกนะครับ แล้วก็เจาะช่องมองหลังนะครับ มีกล่องเครื่องมือขาตั้งปรับเกลียวพร้อมไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ เป็นตัวคัสซีนะครับ ทางร้านเราก็จะซับจะดามคอให้เหมือนเดิมนะครับ ทุกคันนะครับ ดามให้แบบนี้นะครับ รอยหักรอยต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพลาตันสองนิ้วตาไก่ของ Ford นะครับ ตัวนี้เป็นเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ นี่นะครับ เราค้ำหัวค้ำท้ายให้แบบนี้นะครับ ตรงกลางเราก็ค้ำนะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้มนะครับ ด้านในก็เป็นสีส้มนะครับ แต่ลูกค้าเลือกแบบว่าให้เชื่อมตายนะครับ นี่นะครับ ราวบนเชื่อมตายนะครับ ฝาข้างก็เหมือนกันนะครับ เชื่อมตายนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ แต่เปิดได้แต่ด้านท้ายอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ด้านท้ายก็จะมีกรนะครับ เปิดได้ด้านท้ายอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปส่งคันสองสามคัน คันนี้เป็นคันที่สามนะครับ ของบ้านนะครับ สไตล์จะเป็นแบบนี้นะครับ บ้านนั้นจะให้เชื่อมตายหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นยาง เอ่อ สองสองห้า เจ็ดสิบ สิบห้านะครับ ขอบสิบห้านะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันที่ตอนถึงบ้านลูกค้านะครับ อันนี้ก็เตรียมจะส่งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเพลาหกล้อนะครับ ร้อยสิบนะครับ ขนาดมินินะครับ ขนาดเล็กนะครับ ลูกค้าเลือกเป็น เอ่อ ขนาดความกว้างนะครับ เมตรเก้าสิบนะครับ ยาว สามเมตรสามสิบนะครับ สูงหกสิบเซนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็เตรียมจะส่งนะครับ เดี๋ยวไปส่งคันนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเอามาใส่กับคูโบต้า แอล สี่สิบ นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีส้ม ด้านในก็เป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลากระบะนะครับ กระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กระทะขอบ สิบห้า นะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ